เอวาจะพาเอิญชอปปิ้งหนึ่งวัน
แล้วอย่างอันนี้เท่าไหร่อะ
อย่างวงนี้อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน ค่ะ
ถ้าเกิดว่าหนูเอาอันนี้แลกกับกำไรได้ไหมคะ อาจจะซื้อให้เธอจริงๆก็ได้อะฉลองเปิดรายการใหม่เอ๊
ซื้ออันนี้หรอ ซื้ออันนี้ให้หรอ
ชอบ ชอบเออเศร้าอะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการใหม่ของเอิญนะคะ ชื่อว่า Earn Together นั่นเองนะคะ
Earn together
Earn Together นะคะ ความหมาย Earn เนี่ยก็คือเป็นชื่อเอิญและ Earn ก็คือเหมือนกันที่เราได้รับนะคะ Together ก็คือด้วยกันก็คือเราได้รับความสุขร่วมกันกับคนดูนั่นเอง วันนี้นะคะเอวาจะพาเอิญชอปปิ้งหนึ่งวันเรื่องการพาไปซื้ออะไรก็ได้แบบไม่มีงบหรือมีงบ
ให้งบสองพันนะคะเพราะว่า
ก็คือ
คือบอกเอิญแล้วว่าถ้าอยากได้ของแพงไปขออากง เอวาไม่ใช่อากงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่าเอิญจะได้อะไรบ้าง ตอนนี้พวกเราอยู่ที่
ใช่
iconsiam ค่ะ นี่นะคะก็เป็นร้านแรกที่เอิญเลือกเข้ามานะคะ ก็จะเป็นร้านของเล่นนะคะ ก็เหมาะกับวัยเอิญนะคะ ในวัย ยี่สิบสาม ปีนะคะเพราะเอิญก็คือสมองเป็นเด็กค่ะ
ไม่ใช่คืออันนี้เราไม่ได้ซื้อให้ตัวเองเราซื้อให้อมอนะคะเพราะตอนนี้เออน่ะเป็นแม่อมอนะไม่ใช่เอวา
ใช่ ก็คืออมอมีแม่สองคนนะคะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าทำไมอยู่ดีคุณถึงมาทำรายการตัวเองนะคะ
คือจริงๆอะอยากทำ YouTube อยู่แล้วแต่มีความแบบกลัวค่อนข้างเยอะว่าแบบเอ๊ะทำแล้วคนจะดูไหมอะไรดี
ก็คือบังคับให้ช่องเอวาให้คนดู <gasps> That's cute
เฮ้ยอันนี้มันกัดได้ตอนจับ
That's mushy อมอกัดขาดแน่ภายในวันเดียว
เออใช่กัดขาดแน่เลยอะ
กัดขาดแน่นอน นี่ไง คือคือมงกุฎที่แอบมอง ต้องแบบเนี้ยฉันว่าต้องแบบเนี้ย
อันนี้เหรอเออจริงเพราะอันนี้สำหรับเด็กกัด
ใช่ ต้องแบบกัดอย่างเงี้ยเป็นของเล่นให้น้องอ่ะ
อันนี้ดีนะเอาอันนี้
น่ารัก
เฮ้ยจริงของเล่นเด็กน่ารัก
คือทุกคนตอนเนี้ย
โอ้ยอยากซื้ออันนี้ให้อมอ
เอวาอยากได้ให้ตัวเองกัด
ไม่รู้อยากให้ตัวเอง เฮ้ยนี่เป็นดอกทานตะวัน
เฮ้ย อันนี้ไม่มีเออ อันนี้ได้ เนี่ย ชอบแน่ๆ กัดขาดแน่ๆ
งั้นเราเปลี่ยนใจแล้วแม่วันนี้
เออ เอาอันนี้แทนดีกว่า โอเคค่ะ เราไปจ่ายเงินกันค่ะ
อันนี้มันไม่มีบอกราคาเลยไม่รู้
ไม่เป็นไรค่ะ งบสองพันนะคะ จะซื้ออะไรก็ซื้อค่ะ ในงบ คุณฉันเพิ่มให้ก็ได้ให้งบห้าพันอะอมอต้องดีใจแน่ๆเลยอ่ะแม่เอิญซื้อของ
อมอต้องห่วงของมากแน่
เอ้ยไม่ใช่แม่เอิญสิฉันจ่ายเองนี่หว่าลืมอีกแล้ว
อันนี้นะคะที่ที่สองที่เรามานะคะคือจะบอกว่ายังไม่ได้เข้าร้านคือเห็นแล้วว่าอยากได้อะไรชอบอันนี้อะทุกคน
เอิญก็พูดไปแล้วนี่ เฮ้ยเหมาะกับเธอนะสไตล์เนี่ย
มันเป็นเอวต่ำด้วยนะเห็นปะเนี่ย
เฮ้ยโชว์สะดือด้วยอ่ะ
อันนี้ก็น่ารักแต่รู้สึกว่าเพื่อนไม่ค่อยชอบใส่เสื้อผ้าที่เป็นอย่างเงี้ย
ทำไมคะบอกเหตุผลให้เพื่อนเพื่อนผู้หญิงที่ดูอยู่
ก็รู้สึกว่ามันรัดไปหน่อยแล้วมันแบบอึดอัดทุกคนเวลากินแล้วพุงออกเอาเข้าใจ
อ๋อเพราะว่ากินเยอะชอบกินบุฟเฟ่ค่ะมนุษย์บุฟเฟ่จะเข้าใจแบบพอกินแล้วแบบต้องปลดกระดุมเลย
ใช่ชอบกินบุฟเฟ่ แต่เอิญชอบเสื้อที่เป็น oversize เดี๋ยวขอหาก่อนยังหาไม่เจอ
ยังไม่เกินงบใช่ไหมคะ เมื่อกี้เอิญซื้อของเล่นเด็กไปเท่าไหร่เมื่อกี้
อันนี้ร้อยสี่ เมื่อกี้ซื้อไปห้าร้อยบาท
เมื่อกี้เอิญ
เพราะว่าได้ลดร้อยบาท
ห้าร้อยบาท ทำไมถึงได้ลดร้อยบาทคะ
ได้ลดเพราะว่าเราทำสมาชิก
โอเคแสดงว่าเอิญเหลืออีก สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ
ใช่คือตอนแรกเอวาให้เอิญสองพันตอนนี้เอวาเปลี่ยนให้เป็นห้าพันตอนนี้ก็นี่นะคะ ตอนนี้เหลืองบสี่พันห้าร้อยบาท อันนี้เกินแน่เลยทำไงดีลองเดี๋ยวไปลองให้ดูนะคะ มีแต่สีชมพู
โอเค ไปค่ะ ล่าสุดเราจะซื้อให้เอิญแต่เราก็ได้ด้วยเดี๋ยวจะลองให้พระอาทิตย์ทุกดวงดูนะคะว่าน่ารักไหมโอเคไปงั้นเดี๋ยวไปลองกันค่ะ นี่ก็จะเป็นลุคแรกของพวกเรานะคะน่ารักไหม
หมดร้อย เปอร์เซ็นต์
tennis club นะคะแล้วก็แบบแนวแบบเหมือนเชียร์ลีดเดอร์เฮ้ยแต่เอิญสวยจริงอะ
เสื้อน่ารักมาก
ปังต้องทำท่าแบบเอิญ ผิดค่ะโอ้ยลงลง นี่ก็จะเป็นลุคที่สองนะคะโดยที่เอวาก็คือใส่ชุดเอิญนะคะ
มันใส่อย่างนี้เป็นแจ็คเก็ต
เอิญก็จะเป็นสไตล์แบบดู street หน่อยๆเหมือนจะไปออกกำลังกายแต่เปล่านะ
เหมือนแบบจะไปวิ่งอย่างนี้ทำอย่างนี้อ่ะ
วิ่งแล้วเจอผู้ชายหล่อวิ่งเจอผู้ชายหล่อโอ้ยแบบมีแฟนอยู่แล้วนะอย่าลืมค่ะดึงสติกลับมาค่ะเอวาไม่เคยแต่งแบบนี้เลยนะเอวาไม่ชอบใส่แบบเพราะดูดิมันเป็นตุ่มที่แขนอย่างเงี้ยเนี่ยให้ดูเห็นปะ
อย่างนี้ อย่างเงี้ยอ๋อลืม เออเนี่ยเห็น
เนี่ยคือเอวาเป็นสิ่งที่เรียกว่าเหมือนขนคุดนะคะเป็นไอ้ผิวสตรอเบอรี่อะทำให้ไม่ชอบใส่เสื้อที่โชว์แขนเท่าไหร่ถ้าใส่ก็จะต้องมีอะไรปิดตลอดเพราะไม่มั่นใจในตัวเองแต่ว่าก็อยากบอกทุกคนว่า
ไม่มีใครเกิดมา perfect ไม่ว่าคุณจะมีรอยที่ก้นมีรอยแตกลายก็ตามคือไม่มีใคร
อืม
perfect มันก็คือความสวยงามของร่างกายเราที่ต้องมีความแตกต่างก็อยากให้ทุกคน embrace แล้วก็รับทุกอย่างให้ตัวเองเป็น
เอวาก็จะเริ่มใส่เสื้อที่แบบโชว์แขนขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะต่อไปนี้เพราะว่าฉันจะต้องรับทุกอย่างที่ตัวฉันเป็นไม่พูดดีอ่ะจะซื้อชุดนี้นะคะสุกเอิญไม่ได้เอวาเอาเองเดี๋ยวจะไปเอาอีกชุดหนึ่งแบบนี้ก็คือจะโชว์แขนสตรอเบอรี่ให้ทุกคนเห็นว่า
เสื้อน่ารักมาก ชอบเขียน
ฉันไม่ใช่คน perfect แต่ฉันจิตใจดีนะ
ใครถาม
สวยมากปังมาก pose ค่ะ
เป็นกางเกงเอวต่ำค่ะอันนี้ดู
pose ค่ะ pose วิเอิญเธอหุ่นดีมากเลยอะ
แต่อันชอบกางเกงตัวนี้แต่ว่ามันมันหลวมไปหน่อยต้องเปลี่ยนไซส์เฮ้ยดูของดิ
ปังมา ก ลองเสร็จก็ต้องเอาออกไปเองนะคะ
ใช่
สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ ซื้อให้จริงๆมาดูกันว่าเอิญจะเหลืองบอีกเท่าไหร่
เป็นห้ารายการสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทครับผม
ยังไม่ยังไม่หมดนะ
โอ้ยยังเหลืออยู่อีกเหรอเปลี่ยนเป็นเสื้อตัวนี้เลยนะคะโรงเรียนฮาร์วาร์ดก็ฮาร์วาร์ดเป็นโรงเรียนที่เราอยากเข้านะคะแต่เราเข้าไม่ได้เราก็จะใส่
เราก็เลยซื้อเสื้อเขาแทน
เราว่า เราก็จะซื้อเสื้อแล้วก็ทำเป็นเหมือนหลอกทุกคนว่าเฮ้ยฉันเรียนที่ฮาร์วาร์ดนะแก เสร็จแล้วค่ะ
ไปเปลี่ยนมาแล้ว
สไตล์เหมือนอยู่บ้านแต่ต่างกางเกงไม่ใช่ยางยืด
อันจริงๆก็คือชุดเหมือนเดิมทุกตัวแต่แค่เปลี่ยนลายชุดที่ใช้
เออเหลืองบอีกเท่าไหร่
เมื่อกี้ใช้ไปสองพันค่ะเหลืออีกสองพันค่ะ
ใช่หรอ
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่ล็อฟล็อฟมาดูกันว่าเอิญจะได้อะไรอีก
ไม่แต่ได้อันนี้ถุงหูรูดอันชอบใช้ที่จะเอาคืออันนี้หนึ่งแล้วก็อันนี้หนึ่งค่ะอย่างละอันแค่นั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ happy เชียวนะคะคุณนี่ตอนนี้เหลืองบเท่าไหร่คะเอิญ
เอ อ ตอนนี้นะคะเหลืองบพันหนึ่งปะ
เอิญเหลืออีอีกพันหกร้อยห้าสิบจ่ายเองหมด
อ่ะลบห้าพัน จะบอกว่าทุกอย่างที่ซื้อวันนี้คือชอบจริงๆ ก็คือไม่ได้ซื้อเพราะว่าแบบอยากให้เอวาเสียตังค์นะคะ คือเราคิดในระยะยาวแล้วแบบอย่างพวกนี้มันใส่ได้เยอะไงอย่างเสื้อผ้าที่มันซื้อทุกตัวอย่างเงี้ยก็คือการันตีแล้วว่าแบบใช้ได้นานแล้วก็ใส่ได้กับหลายๆชุดก็เลยซื้อนะคะเฮ้ยรู้แล้วเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูดีกว่าว่าของที่ไหนที่ซื้อมารู้สึกเสียดายตังค์
ใช่ ค่ะ เออเอ้ยอันนี้ดีนะ
คือมันมีเยอะมากที่มันซื้อมาแล้วแบบแพงมากเงี้ยแล้วก็ซื้อมาแล้วก็แบบเสียดายจังเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้อาจจะมาทำให้ดู
regret buying แล้วก็เอาเงินกลับมาไม่ได้ขายก็ขาดทุน
ใช่ ขายแล้วก็ขาดทุนเป็นหมื่นอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ขายเนี่ยทุกคน
ไปค่ะแม่วันนี้ happy ไหมคะเอิญแม่เดี๋ยวเราเดินกลับบ้านกันค่ะ
happy แล้ว ใช่
ก็จะบอกว่ามีความสุขมากที่ได้แบบแจกเงินให้น้องในวันนี้เป็นพี่ที่ดีนะคะ เป็นพี่อุดมคติที่หลายคนก็คงแบบโอ้ยอยากมีพี่เป็นเอวาจังเลยอะไรเงี้ยก็ช่วยไม่ได้นะคะ
แล้วเราก็ถ่ายเองกันทั้งคู่ด้วยนะคือเหมือนแบบชีวิต
เออ ชีวิตคือชิลมากอะดู เพราะว่าเราต้องการประหยัดเงินนะคะ อันนี้ก็พูดตรงๆอะนะว่าแบบไม่ใช่แบบเฮ้ยเป็นคุณหนูแล้วแบบเอาสปอยกับใช่
มีคนถือของให้อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ
หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยเป็นคุณหนูนี่ทำไมแบบไม่เห็นซื้อของแพงเลยเพราะว่าเราก็ได้งบเงินเดือนที่เคยบอกเหมือนคนทั่วไปนะคะ ไม่ได้ได้เยอะกว่าคนอื่นไม่ได้ได้เยอะอย่างที่ทุกคนคิดอะก็หลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ แบบเริ่มต้นของแบบเด็กจบใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ <laughs> ถามเอิญเพราะเอิญทำงานในบริษัทแต่ว่าตอน่นี้เอิญก็จะออกมาทำอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เส้นทางใหม่ของเอิญด้วยนะคะทุกคน
ใช ตื่นเต้นมากทุกคนเพราะว่าเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบทำเออ
และนี่เป็นคลิปแรกของเอิญนะแก คือฉันยังตื่นเต้นเลยอ่ะฉันตื่นเต้นนะเนี่ยเอาจริงๆ
ใช่คลิปแรกจริง คลิปแรกแล้วก็ขอให้มีคลิปต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าทุกคนจะต้องเข้ามาดูนะคะแล้วก็มา support กันเรื่อยๆ
<laughs>
ต้องห้ามทิ้งกัน
โอเคค่ะเราจะกลับแล้วนะคะ เพราะวันนี้เอิญเหลืองบอีกพันกว่าบาท แต่เอิญไม่ซื้อแล้วใช่ไหม
พันหกเดี๋ยวให้เอวาโอนเงินให้แทน
หรือว่าอยากลองลงไปดูป่ะเผื่อมีร้านไหนที่แบบอยากได้อีก
ใช่เดี๋ยวลงเราลงไปดูชั้นข้างล่างค่ะเลยไม่ได้เดินชั้นข้างล่างเลย
โอเค ไปดูกันว่าเผื่อจะได้อะไร เดี๋ยวนะทำไมเธอมามุมนี้แป๊บนึงหยุดเลย
เอาก็แค่มาดูเฉยๆไงเรามีเวลาว่าง
คือ คือ เธอจะต้องตระหนักรู้ว่าเธอเหลืองบอีกฉันรู้ทัน
อะไร พันหกห้าสิบมันก็มีค่านะทุกคนมันเอาไปซื้ออะไรก็ได้เนี่ยเราก็มาดูเฉยๆเผื่อมันจะมีอะไรที่แบบงบประมาณสองพันอะไรเงี้ย
โอ้โหบริเวณนี้
แล้วเราจ่ายเองสามร้อยห้าสิบ
หลุยส์วิตตอง cartier ถูกสุดก็ต้องหลักหมื่นอะ
เฮ้ยเอวาฉันขอแวะ Cartier หน่อยเพราะว่าฉันฝากของไว้กับพี่หนิงอยู่
อ๋อพี่หนิงที่เราเคยเจอใช่ปะ
พี่หนิงเอส เอ น่ารักมากนะคะที่ iconsiam ขอโปรโมทให้พี่หนิงแต่เข้าไปทุกคนก็จะได้เจอพี่หนิงเพราะเอิญนัดพี่หนิงแล้วเอวาไม่รู้เนื่องจากว่าคือเอิญอะอยากดูของ
อะไรอะงง ก็คือมาดูเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ซื้อ
ใช่แต่ไม่ซื้อเพราะว่าเรารู้ว่า
เพราะว่าไม่มีเงินค่ะอากงไม่ได้อยู่ด้วยในวันนี้ด้วยนะคะ
เราไม่มีเงินค่ะทุกคนใช่
โอเคไปแล้วเข้ากันไม่มีคนเลยอะพี่เขาจะจับฉันไหมเพราะฉันแต่งตัวแบบโฮโบมาก นี่บรรยากาศข้างในร้านนะคะ งงมากอยู่ดีก็คือเข้ามาในร้าน แล้วเอิญจะมาดูอะไรอ่ะวัน
ที่บอกพี่หนิงนะคะ ก็จะมีแหวนกับกำไลนั่นเอง
อ๋อก็คือมาดูแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อถูกปะล่ะ
ใช่
พี่หนิงมาแล้วสวัสดีค่ะพี่หนิง
ค่ะ
อ๋ออันนี้เอิญมาดูเผื่อซื้อถูกปะล่ะเพราะว่าเอิญจะมาดูอยู่แล้วเวลามีคอลเลกชันใหม่เอิญก็จะมาดูตลอด
แต่อันนี้จะเป็นใน ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็เลยลองเอาคอลเลคชันนี้มาให้ลองชมดูค่ะ
แล้วอย่างอันนี้เท่าไหร่อะคะ
เอออย่างวงนี้อยู่ที่สองแสนสามหมื่นแปดพันค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าหนูเอาอันนี้แลกกับกำไลได้ไหมคะ อันนี้เท่าไหร่นะคะพี่หนิง
เอ่อถ้าเป็นรุ่น Love ตัว white gold ค่ะอยู่ที่สองแสนสี่หมื่นสาม
ก็ได้
ไว
พันค่ะ
อยู่อันนี้อยู่ที่สองบาทนะคะ
โก้จะแพงกว่า
แต่ว่าความสวยงามอยู่ที่ใจเรามองไงถ้าเรามองว่ามันเป็นของแพงมีค่ามันก็เป็นของแพงแล้วมีค่าพี่หนิงบอกภาพไปเรื่อย ว้าว สวย
จริงๆชอบอันนี้นะไม่เคยเห็นเลยอะ
แต่นี่คือมีเยอะมากแล้วนะมันจะเยอะได้มากกว่านี้อีกเหรอคะพี่หนิง
จริงๆถ้าเอาหนูพี่ว่าเพิ่มเพิ่มเนี้ยสักชิ้นค่ะเพราะว่ามันจะได้เห็นความแตกต่าง
มันจะเยอะ มันจะเยอะได้มากกว่านี้
อ่าโอ้พี่หนิงก็ขายเก่งซะ
อืม
เออ
ด้วยให้เธอมาดีชิ้นหนึ่งนะจะได้เห็นความต่าง
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ชอบชอบอันนี้ค่ะถ้าเทียบชอบชอบรุ่นนี้ เพราะว่าไม่เคยลองเลย
แต่ว่าเอิญเหลืองบแค่พันหนึ่งพันหนึ่งพอได้ไหมคะ
เออให้งบเออมารีช้อปปิ้งห้าพันค่ะพี่หนิง
อ๋อ
พี่หนิงบอกว่าเราจะซื้ออะไรได้ แต่ชอบอันนี้นะ
ลองอันนี้บ้างซิว่ามันจะเข้ากันไหม เออเห็นป้าพี่หนิงดูมีอะไรขึ้นน่ะ
ใช่จริงๆถ้าถ้าใจพี่ก็เชียร์รุ่นนี้ค่ะ
ว่าอันนี้สวยกว่า
บอกพี่หนิงเชียร์พี่หนิงช่วยจ่ายด้วยได้ไหมคะเพราะว่าพี่หนิงเชียร์แล้วก็แบ่งกันใช้ไงเอิญใช้เดือนนี้พี่หนิงใช้เดือนนี้
เออ
หนิงบอกหมดคำพูดแล้ว
ได้
ชอบมากเลยอันนี้คือสู้ชีวิตมากแต่ชีวิตสู้กลับ
อืมกว่า อืม
อันนี้คือพยายาม
อันนี้น่ะ
blend in กับ cartier อันนี้เท่าไหร่นะคะพี่หนิง
เออสองแสนสามหมื่นแปดพันค่ะ
เธอซื้อให้นี้เธอจ่ายสองแสนไปเธอจ่ายสามหมื่น
เฮ้ย
อันนี้น้องน้องเอิญสู้ตายค่ะอันนี้
อาจารย์ซื้อให้เธอก็ได้
ก็แย่ ไม่มีทางที่จะซื้อให้จริง
อ่ะพูดจริงๆฉันซื้อให้จริงๆ
อันนี้นะหรืออันนี้หรืออันนี้
อันนี้สองบาทอ่ะฉันซื้อให้เธอจริงๆก็ได้อ่ะฉลอง
ฉลองอะไร
ฉลองเปิดรายการใหม่เอ๊
ซื้ออันนี้หรอ ซื้ออันนี้ให้หรอ
สอง สอง
ซื้ออันไหนให้เอาพูดดีๆ
ใช่
หรืออันนี้
อ่ะซื้ออันนี้ให้ไงที่เธออยากได้
สองแสนสามอะนะ
อ่ะ เออ
ไม่มีทางจริงอะเอ้ยจะร้องไห้วันนี้จริงเหรอ
จริงซื้อให้จริงๆก็คือเปิดรายการใหม่ก็ซื้อให้ก็คือตอนแรกอ่ะไม่มีแผนจะซื้อให้เลยแต่ในเรื่องที่แบบอยากได้ก็แบบเออซื้อให้ก็ได้เป็นคนดีอ่ะเป็นพี่ที่ดีป่ะล่ะ
จริงปะเนี่ยเธอเธอแกล้งปะเนี่ย
ซื้อให้จริงๆจะเอาป่ะล่ะอ่ะเดี๋ยวเอาบัตรเครดิตให้เลยอี
เฮ้ยแย่
อ่ะฉันซื้อให้เธอเลยอ่ะจริงๆเป็นของขวัญวันเกิดปีนี้แล้วกันอุ้ยทำไมฉันดีจังเลยอ่ะสองแสนได้เหรอ
เฮ้ยอันนี้ให้แพงมากนะปกติเธอไม่เคยซื้อให้แพงขนาดนี้เฮ้ยร้องไห้แล้ว
เออ เธอก็ต้องเป็นน้องที่ดีด้วยนะไม่ใช่ว่าแต่บ่นแล้วก็ไม่เชื่อฉัน พี่เอิญไม่เชื่อพี่
จริงปะเนี่ยดีใจอ่ะ
เออ เออซื้ออันนี้ให้เธอ
ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้หลังกล้องดีกว่า
และนี่เป็นรายการแรกของเธอด้วยนะเซอร์ไพรส์ happy
เออใช่เป็นรายการแรกที่เอิญทำเองแล้วก็จะทำคนเดียวต่อจากนี้นะคะจะไม่ค่อยมีเอวาในบางคลิปเอิญก็ตื่นเต้นมากแต่คลิปนี้เป็นคลิปแรก
แล้วก็ไม่ แล้วก็จะไม่มีคนดูเพราะไม่มีเอวาเพราะทุกคนดูเอวาเพราะช่องคือซันโฟเอวาไม่ใช่ซันโฟเอิร์นนะอันนี้ก็คือแบบต้องยอมรับความจริงนิดนึง
ดีใจอะรู้ว่าเราซื้อ
โอเคได้ค่ะพี่หญิงเดี๋ยวเอาไป อุ้ยดีใจขอขอถามความรู้สึกหน่อยค่ะนางจะร้องไห้อะทุกคนนางจะร้องไห้จริงๆ
พี่ว่า
คืนพี่หนิงบอกคืนอันนี้หน่อยค่ะตัดบทเหมือนหนังดราม่าที่มีโฆษณาคั่นจ่ายด้วยบัตรเครดิต ทำอะไรลงไปเนี่ยไม่เหลือเงินแล้วเนี่ยเดือนเนี้ย ดีใจด้วยนะคะมีพี่ดี
เอวาร้องไห้เปล่า
ร้องไห้เพราะว่าฉันแบบพูดไปอย่างนั้นแหละตอนนี้ regret แล้วมาแล้วลูกจ้าชุด Cartier ที่หนูอยากได้เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกวันนี้
รู้สึกดีใจมากก็รู้สึกแบบคือมันไม่คาดคิดอะทุกคนเข้าใจป่ะใครจะไปคิดว่าแบบเข้ามาในร้านแล้วก็จะได้ของจริงๆอะถูกป่ะเธอก็ไม่คิดก็นึกว่าเธอแบบเอ้ยเตรียมกับพี่หนิงหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ซื้อจริงอะไร
ฉันไม่มีไลน์พี่หนิงด้วยซ้ำแต่เดี๋ยวจะ add แล้ววันนี้
ถึงว่าวันนี้รู้สึกเหมือนแบบตาซ้ายกระตุกเหมือนแบบจะได้มีข่าวดีอะไรสักอย่างมีจริง
เพราะฉะนั้นเธออย่ากระตุกบ่อยนะข้างขวา
ๆนี่แล้วก็เลยได้นะคะ
ฉลองเปิดรายการใหม่ด้วย
ก็อยากจะบอกว่าคือใครที่มา Cartier iconsiam สามารถมาหาพี่หนิงได้คือพี่หนิงน่ารักมาก
อันนี้ขอพูดก่อนได้ป่ะว่านี่เราไม่ได้สปอนเซอร์นะหลายคนอาจจะงงแล้วเพราะคือช่องเอวาก็จะมีสปอนเซอร์อยู่อะไรเงี้ยแต่จะบอกว่านี่ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะที่มาเพราะพี่หนิงบังคับให้มาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ที่มาเพราะว่าเอิญมานะคะตอนแรกก็ไม่คิดว่าวันนี้จะมาเหมือนกันเพิ่งรู้ว่าเอิญนะพี่หนิงอะไรเงี้ยก็คือรอเจ้าของ
ใช่ ใช่ ใช่
Cartier ช่วยมาติดต่อหน่อยนะคะ
สวยมากเลย ให้เธอเป็น
ให้พันหนึ่งก็ได้
brand ambassador อย่างเงี้ยหรอ
ให้ให้หมาก็ได้ให้เป็นหมาก็ได้
สามารถมาหาพี่หนิงได้เลยนะคะที่ iconsiam พี่หนิงน่ารักมาก
โอเคค่ะ happy
ถ่ายถ่ายหน้าตาคนเสียเงินไหม
ความรู้สึกตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกนะคะทำอะไรลงไปแบบ what have I done นะคะเศร้าอะตอนแรกอะก็เฉยๆนะก็ไม่มีอะไรเพราะแบบเออให้งบห้าพันนี่แล้วแบบก็รู้สึกว่าอุ้ยเอิญประหยัดจังเลยเหลืออีกตั้งพันหกร้อยห้าสิบแต่แบบคือเอวาเป็นคนแบบชอบซื้อของให้คนเอิญก็จะรู้เข้าใจปะ
อืมใช่
ชอบเซอร์ไพรส์คนอะไรเงี้ยแล้วเหมือนก็รู้สึกว่าเออหาเงินได้แล้วอยู่ดีก็รู้สึกว่าแบบเอออยากซื้อให้ไม่มีเหตุผลอะโอเคค่ะแล้ววันนี้ขอบคุณพี่ห
อืม ขอบคุณ
ได้
นิงมาก
นะคะ
เลยค่ะขอบคุณค่ะ
เลยนะคะพี่หนิงเชิญชวนทุกคนมาที่มาหาพี่หนิง
cartier iconsiam
พี่หนิงเขินมากนะคะทุกคนในวันนี้ขอบคุณพี่หนิงมากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ได้เลยค่ะยินดีเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
อ่ะแล้วเอิญฝากรายการหน่อยค่ะ
ก็ขอฝากรายการนะคะ Earn Together นั่นเองก็จะมีหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ มีทั้ง vlog มีทั้งให้ความรู้แบบเกี่ยวกับแฟชั่นแบรนด์เนมก็ขอให้ทุกคนเข้ามาดูคลิปเอิร์นเยอะ ๆ นะคะ รักเอวาแล้วก็อย่าลืมเข้ามาดูคลิปของเอิร์นด้วยนะ ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ I love you ทุกคน บ๊ายบาย
ได้อะไรบ้างคะเอิญ
นะคะได้กำไลนะคะ
โอ้โห
รุ่นที่ยังไม่เคยมีมาก่อนรุ่น Crash ของตัวเอง
ก็คืองงมากเริ่มต้นที่ห้าพันอยู่ดีได้อันนี้ได้ไงอ่ะ
เออได้สองแสนสามดีใจมากนะคะ ขอให้ทุกคนติดตามคลิปนี้เยอะๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้เอวาในการหาเงินเยอะขึ้นเยอะขึ้นเพื่อที่จะได้ spoil เอิร์น
เป็นกำลังใจให้เอิญหาเงินด้วย ลูกค้าเข้าก็สามารถติดต่อได้นะคะ
ใช่ติดต่อได้นะคะที่ แอท sunflowava ก็เดี๋ยวใช้ไลน์แอดเดียวกับเอวาไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกก็คือขอกอดเอวานะคะ เพราะว่าแบบว่าปลื้มมากทุกคนคือแบบไม่คิดว่าจะได้อะ
อ่าก่อนก่อน โอ้โห happy มากนะคะคนนี้ โอ้โหกำไรจะหลุดแล้วเหวี่ยงแรงมาก
ถุงนี้ไม่แคร์แล้วนะคะ เราแคร์แค่ถุงแดงเท่านั้นตอนนี้
เอา เอาเงินคืนมาได้ไหมสองพันก็ยังดีนะจุดเนี้ยไม่มีเงินกินข้าว แล้วเย็นเนี้ย
ดีใจมาก
เออนาง happy มากโอ้เสื้อหลุดเสื้อหลุด
วันนี้น่าจะแบบว่านอนน้ำตาไหลอยู่อะไรเงี้ยว่าแบบพี่สาวเป็นคนดีมากจริงๆ